ก็จริงๆแล้วก็มารับทราบปัญหานะครับ แล้วก็ข้อเสนอแนะ เพราะว่าอย่างกระทรวงเราเองเนี่ยท่านปลัดกับผมแล้วก็ท่านอธิบดีตลอดจน ทีมงานของกระทรวงเนี่ยก็ยึดถืออันหนึ่งก็คือผู้ที่รู้ปัญหาดีที่สุดก็คือคนพื้นที่นะครับ แล้วคนที่รู้วิธีการแก้ปัญหาที่สุดก็คือคนพื้นที่นะครับ วันนี้ที่ลงมาเนี่ยก็เพื่อจะมาดูว่าความสามารถแล้วก็ศักยภาพของเกาะกูดเนี่ยสามารถที่จะ ยกระดับนะครับในการที่จะ เชิญชวนนักท่องเที่ยว โดยเฉพาะอย่างยิ่งระดับคนที่สามารถที่จะมีศักยภาพในการใช้จ่าย ได้สูงขึ้นนะครับ ส่วนตัวในเรื่องของสภาพแวดล้อมเองเนี่ยก็มีหลาย ๆ สิ่งหลายอย่างที่ได้รับฝากมาจาก ทางผู้ประกอบการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องสาธารณูปโภคนะครับ น้ำแล้วก็ไฟส่องสว่างทางเดินต่าง ๆ นะครับ ส่วนกระทรวงท่องเที่ยวและกีฬาเองเนี่ยนะครับ เราก็จะพยายามอย่างยิ่งที่จะประสานนะครับในทุกๆมิติให้กับผู้ประกอบการท่องเที่ยวนะครับ เพราะว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าความบริสุทธิ์ของเกาะกูดเนี่ยยังมีอยู่นะครับ เกาะหมาก เกาะช้างทุกสิ่ง บริเวณเหล่านี้ยังมีความบริสุทธิ์อยู่นะครับ แล้วก็อยากที่จะ ยังอยากที่จะรับนักท่องเที่ยวที่มีคุณภาพนะครับ แล้วก็พร้อมที่จะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างประเทศอยู่เยอะมากครับผม